สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford นะคะ วันนี้นัตตี้นะคะ อยู่ที่บูธฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ซึ่งทาง Ford นะคะได้นำรถนะคะ Next Gen Everest มาโชว์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆนัตตี้ตรงนี้เลยสีน้ำเงินนะคะ จะเป็น Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตค่ะ ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เราได้ทำการนะคะเพิ่มออปชันซึ่งตัว Everest Sport เนี่ย ให้ลูกค้าสามารถเลือกนะคะ เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ที่จะได้ในส่วนของตัวเทคโนโลยีการขับขี่ของตัวท็อปมาใส่ในตัวสปอร์ตนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มเติมจะอยู่ที่ หกหมื่น บาทนั่นเองค่ะสำหรับตัว Everest Sport นะคะ จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ถ้า สิบ สปีดจะเป็นในส่วนของตัว Titanium Plus ค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบๆคันกันนะคะว่าเปิดตัวมาใหม่แล้วนะคะ หล่อแล้วก็สวยขนาดไหนเนาะในส่วนของตัว Everest นะคะ ตัว Everest Sport นะคะ สัญลักษณ์เด่นๆของเขาเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัว Everest ที่ฝากระโปรง หูกระจกมองข้างมือจับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าก็ดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่เลยเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยเลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี ทางส่วนของชายกันชนด้านล่างก็เป็นสีดำเงาอะค่ะ เน้นในเรื่องของความสปอร์ตนั่นเองเนาะ มาดูในส่วนของทางด้านข้างของตัวรถกัน คิ้วล้อนะคะ ตัวรถสีอะไร คิ้วล้อจะเป็นสีนั้นเลยค่ะ ในส่วนของตัวแม็กก็เป็นสีดำเงานะคะ เช่นเดียวกัน ตัวแม็กนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะ ขอบจะอยู่ที่ ยี่สิบ นั่นเอง ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ ค่ะ หูกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวให้เลยค่ะ แล้วก็เป็นระบบปรับและพับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นัตตี้แจ้งไปเนาะ ก็จะได้อยู่ในแพ็กเกจของราคา หกหมื่น บาทนั่นเองค่ะ มาดูทางด้านใน ห้องโดยสารฝั่งคนขับกันนะคะ เบาะนะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start นะคะ ย้ายจากฝั่งซ้ายมือมาอยู่ในฝั่งขวามือ หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจของ หกหมื่น บาทนั่นเองค่ะ จะได้หน้าจอมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงกลางของห้องโดยสารนะคะ ก็ขนาด สิบสอง นิ้ว ซึ่งจริงๆ ถ้าไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจจะอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Sync สี่ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายเลยค่ะ มีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยเลยนะคะ อำนวยความสะดวกให้เลย ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็สามารถปรับที่ตัวหน้าจอได้นะคะ ตัวเกียร์แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ เบาะก็จะมาเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำมาเลยค่ะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันนะคะ ก็เรียกได้ว่ากว้างขวาง มากนั่งสะดวกสบายเลยค่ะสำหรับในตัว Everest นะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขึ้นไปนั่ง ให้ได้เห็นภาพกันดีกว่า นัตตี้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็ศีรษะ โดยส่วนของตัว Headroom ก็ยังคงได้อยู่ แล้วก็body ของตัวรถนะคะ ก็กว้างขึ้น มากกว่าตัวเดิมนั่นเอง ตัวปรับแอร์นะคะมีมาให้ด้วยนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มีมาให้เลยค่ะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวตอนหลัง ไปดูทางด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง ท้ายเรียกได้ว่า หล่อและสวยเลย ดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงทางด้านท้ายไฟนะคะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้าย Everest นะคะ เดี๋ยวนัตตี้เปิดในส่วนของฝาท้ายให้ดูค่ะ ตัวเบาะแถวสามนะคะ พับเรียบได้เลย อ่า เก็บของได้เยอะค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือมาให้นะคะ เครื่องมือแม่แรงตรงนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราขัน ตัวนี้จะเป็นตัว ยางอะไหล่นั่นเองค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะขโมยโดนขโมยยางอะไหล่นะคะ เพราะว่าถ้าตัวรถล็อกอยู่อะค่ะ ไม่สามารถมาไขได้แน่นอน ปิดง่ายค่ะ สบายมาก เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ครบเลยอย่างที่นัตตี้แจ้งไปนะคะ ว่าจะอยู่ในแพ็กเกจของราคา หกหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ผู้โดยสาร ฝั่งซ้ายทางกันบ้างเนาะก็เบาะปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ Ford ได้ออกแบบมาให้สามารถใช้ประโยชน์และใช้งานได้นะคะอ่าเป็นช่องเก็บสัมภาระค่ะ เรียกได้ว่า Everest เรานะคะได้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมนะคะความอเนกประสงค์นั่นเองเทคโนโลยีการขับขี่มีมาให้ครบเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ใช้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest นะคะ ทักไลน์หานัตตี้ได้เลยหรือโทรสอบถามข้อมูลแคมเปญโปรโมชั่นนะคะหรือรายละเอียดในส่วนของ แพ็กเกจต่างๆนะคะโทรหานัตตี้ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางจะเป็น Page Facebook เอ็ม แอนด์ เอ็น by Natty ค่ะอย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะเงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนนะคะวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหน กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ